สวัสดีครับเมืองไทยครับ
อย่ารอพี่นะ
สวัสดีครับ
อัปเดตความพร้อมไฟต์นี้ให้ฟังหน่อยครับ
ก็ซ้อมเก็บตัวมาก็ประมาณเกือบ2 เดือนครับ ก็ ตอนนี้ก็คิดว่าเต็มที่แล้วครับผม
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ละนะตอนนี้อีก1 อาทิตย์ที่จะได้ขึ้นชก
ก็คิดว่าเต็มที่ที่สุดแล้วครับผม เต็มที่ที่สุดที่ผมจะทำได้แล้วครับ
ครับผม ไฟต์นี้มันมีอะไรแตกต่างจากไฟต์ที่ผ่านมาไหมครับเรื่องของการฟิตซ้อม
ก็ เหมือนเดิมครับเราก็เต็มที่สำหรับผมการซ้อมผมว่า อยากให้มันเต็มที่ทุกไฟต์เพราะว่าไฟต์นี้ก็ซ้อมได้เต็มที่ตามที่หวังไว้ครับ
ดูเหมือนว่าฟอร์มของเมืองไทยช่วงหลังกำลังเข้าที่ร่างกายอยู่ในช่วงพีคสุดๆเลยอันนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ก็ถามว่าพีคไหมก็ ผมว่าถ้าจะพีคกว่านี้มันไปได้อีกนะครับ แต่ว่าผมมองว่ายังไม่เต็มที่เท่าไหร่ครับผม
เจอกับแอนตาคาเซมเป็นยังไงบ้างครับคู่ชกคนนี้
ก็ผมดูการชกของเขาแล้วก็ ถามว่าน่ากลัวไหมก็น่ากลัวอยู่ในระดับหนึ่งครับ แต่ผมมองว่าเขาก็มีจุดอ่อนอยู่เหมือนกันครับผมหลายจุดครับ
พูดถึงจุดแข็งเขาก่อนแล้วกันคิดว่าอยู่ตรงไหน
จุดแข็งก็เขาจะมีหมัดที่เร็วแล้วก็อาจจะคม แต่ความหนักผมมองว่ายังไม่เท่าไหร่ครับ
อืม
แต่ก็
จุดอ่อนจุดอ่อน
จุดอ่อนแล้วก็ ของเขาวงในเขาไม่ค่อยเก่งครับ แล้วก็ มีการปะทะผมมองว่าเขายังไม่แข็งแรงเท่าไหร่ครับผม แต่ก็เราก็ประมาทไม่ได้
อ๋อ อ๋อพอจะได้ศึกษาฟอร์มของเขาไฟที่ผ่านๆมาบ้างไหม
ก็ศึกษาอยู่ครับผมก็ดูหลายหลายๆคน ก็มองก็มองเห็นจุดที่พอจะสู้ได้
อืม
พอที่เป็นจุดอ่อนของเขาก็มองเห็นอยู่ครับ
อืม
ดูเหมือนว่าคุณจะรูปร่างคุณเนี่ยจะเป็นรองทางด้านกาเซมนี่
เขาครับ
น่าจะเยอะเลยพอสมควรเลยอันตรงนี้วิตกไหมกังวลไหม
ก็นิดหน่อยครับผมนิดหน่อยเพราะว่าเขาได้สูงกว่าเขาก็จะ เราอาจจะ ยากนิดนึงแต่ก็ผมมองว่ายังไม่เท่าไหร่ครับผมก็เจอตัวสูงๆมาก็หลายคนอยู่
อืม เจอกับนักมวยต่างชาติมากี่ไฟต์แล้วครับใน ONE
โอ้หลายหลายไฟต์ครับ มีแค่ช่วงที่ หลังๆที่เจอนักมวยไทยก็ไม่กี่คนเองครับนอกนั้นน่าจะต่างชาติเกือบหมดครับ
ก็ฉะนั้นก็ไม่น่าจะเป็นปัญหากับการชกกับต่างชาติ
ครับผมก็แค่ระวังอย่าพลาดแค่นั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเราพลาดเราก็มีสิทธิ์ที่จะอันนี้เหมือนกันครับ
พอจะบอกแผนไฟต์นี้ได้เลยไหมครับ
ก็แผนเรามันก็เหมือนเดิมว่าเรามันสไตล์เดินชนบู๊ชวนทะเลาะอยู่แล้วครับผมก็
อืม
แค่ระวังให้มากขึ้นนะครับ
ครับ142 ปอนด์
ครับผม
เวทนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ถามว่า ใหญ่ไหมก็ใหญ่อยู่ แต่ก็ บางทีเราลดเยอะเราก็เหนื่อยเหมือนกัน แต่ว่ากำลังดีครับผมกำลังดี แต่ก็ใหญ่อยู่นิดนึงถ้าเขาลดเก่งครับ แต่รูปร่าง คู่ต่อสู้140ก็ ยังพอได้อยู่ครับ
ครับณตอนนี้วันที่17เกินอยู่ประมาณกี่โลครับ
ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ4 โลกว่าเนี่ยครับ ประมาณนี้
ก็ไม่ถือว่าเยอะ
ครับผม
โอเคประมาณนี้
ครับ
อ่ะ ฟอร์มหลังของเมืองไทยหน่อยครับ3ไฟต์หลังเป็นไงบ้าง
ต่อไปหลังก็ชนะมวยรัสเซียนะครับ ชื่อ
อ่า
แล้วก็ชนะพี่เสกสรรนะครับผม
ครับ
แล้วก่อนนั้นก็ใครผมว่า <laughs> จำไม่ได้
ชนะสามไฟรวดไหม
ก็ น่าจะนะครับ
ชนะสามไฟรวด
จำไม่ได้เหมือนกันครับ
เครื่องหมายการค้าของเมืองไทยก็คือศอกผีดิบว่างั้นเถอะนะครับศอกจะได้ดื่มเลือดไหมฮะไฟนี้
ครับผม ครับผม ก็ถ้ามีโอกาสครับผมเราก็ไม่ปล่อยไว้อยู่แล้วครับ
ไม่ปล่อยไว้
ครับผม
จะเปิดเกมตั้งแต่ยกแรกเลยไหมครับ
ก็ผมก็ชอบชวนทะเลาะไปเรื่อยครับก็เดินชวนทะเลาะไปเรื่อยครับเปิดเกมอยู่แล้วครับ
ทนได้ทนไป
ครับผมทนได้ทนไปครับผมเราก็ระมัดระวังแค่นั้นครับ
เป้าหมายของเมืองไทยยังเป็นสัญญาวันใหญ่เหมือนเดิม
ครับผมก็ถ้าเราชนะไปนี้สวยๆก็มีโอกาสนะครับก็ รอดูครับว่าจะถูกใจบอสชาตรีหรือเปล่านะครับ
อืม มีอะไร
พูดให้หน่อยว่าเพื่อจะคว้าสัญญา ONE ใหญ่
อะไรนะครับ
พูดให้หน่อยว่าเพื่อที่จะคว้าสัญญา ONE ใหญ่
ก็ผมก็สู้เต็มที่ครับเพื่อที่จะคว้าสัญญาวันใหญ่อีกครั้งครับ
ในเรื่องของสัญญา ONE ใหญ่ถ้าเกิดเราได้สัญญาจริงน้ำหนักมันอยู่ระหว่าง catchweight ถ้าตอนนี้เรา140 ถ้าเกิดมีโอกาสเข้า
ครับผม
ONE ใหญ่จริงเราจะเลือกพิกัดไหนครับฟลายเวทหรือว่าเป็นแบนตัม135หรือ145
ก็น่าจะ145ครับแล้ว135ก็เหนื่อยเยอะพอสมควรครับ แต่ก็ผมมองว่า115ก็ยังเสียเปรียบเขาอยู่ครับ ก็พูดยากครับ <laughs> ครับ
ครับผม
ไทยนี้ฝากถึง FC หน่อยฮะ
ก็ฝากถึง FC นะครับผม เป็นกำลังใจเชียร์ให้ด้วยนะครับผมก็เต็มที่เหมือนเดิมครับผมก็รอชมความสนุกครับผม
ครับผมขอให้โชคดีครับครับ
ขอบคุณครับ